สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่น 10 หน่วยบน ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ แนวทางของเด่นบนนะคะ จะเป็นเด่นที่เดินดีที่ 10 หน่วยทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณให้ แล้วก็จะเป็นแนวทางแบบคู่คี่ด้วยสำหรับสูตรนี้ เด่น 10 หน่วยไม่พอนะคะ เน้นไปที่คู่คี่ เน้นนะคะเป็นแนวทางของคู่คี่นะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 863 นะคะ งวดแรก ประมาณนี้เนาะ ตามจริงมี2สูตรนะคะ 2สูตร มันไปในแนวทางเดียวกันอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยว งวดที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะคนละแนวทาง แต่งวดที่จะใช้เนี่ยแนวทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอเลือก1สูตรมาวางให้แล้วกัน จะใช้ ตอนแรกอาจารย์กะว่าจะสอนสูตรนะ เดี๋ยว จากเล่มนะคะ JRV นะคะ 8 เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ค่อยสอนหลังจากที่ สูตรเข้านะ อาจารย์กลัวสอนแล้วสูตรมันจะหลุดนะคะท่านผู้ชม เอาสงวนสิทธิ์บอกสูตรแล้วกันเนาะ เอาตัวเลขไปเลยนะคะ อาจารย์คัดลอกให้นะคะ งวดที่1เลย แนวทางของเลขคู่นะ ขึ้นที่เลข8 8 0 2 แล้วก็ 4 6 มันจะเดินทั้งหมด5ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะจับให้นะสำหรับสูตรนี้และงวดนี้ มีโอกาสเลยนะคะท่านผู้ชมใครตั้งใจดูสูตรนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ สามารถเสี่ยงโชค3ตัวได้เลยนะคะหลังจากดูคลิปจบนะคะ 8 6 3 นะ อันนี้เราจะได้เลข8ใช่ไหมไม่เน้นนะเลข8เลข6นี่ค่ะอาจารย์จะเน้นเลขที่เลข6นะ มาในแนวทางของหลัก10ร้อยไม่เอานะคะร้อยไม่เอาจะได้ไม่ต้องสับสนนะเอา10อย่างเดียว ก็คือเลข6 10หรือว่าหน่วยเท่านั้นนะถ้าร้อยถือว่าเป็นของแถมให้แล้วกันเดี๋ยวใส่ให้ นี่ค่ะ เน้น10นะเลขที่เลข6ตัวนี้ ต่อไปนะงวดที่2 งวดที่2คำนวณมาเนอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใส่ตรงนี้ก่อนเวลาการเดินคู่คี่ได้จะบวก2นะคะ มันจะเป็นเลขคู่หรือว่าเลขคี่แล้วแต่ตัวเลขที่เราคำนวณมาได้ งวดที่2ได้เลข2ก็ฉะนั้นก็เป็นเลขคู่นะคะ2 4 6 8แล้วก็0ออกมาที่209เราเน้นเลข0ก่อน เลข0ในแนวทางของหลัก10ส่วนแถมนะคะเลข2หลักร้อย สองงวดแล้ว อย่าไปเป็นงวดที่3งวดที่3แนวทางของเลขคี่นะขึ้นที่เลข9 9 1 3 5แล้วก็7ออก7 7 9 7หลักร้อยค่ะมีอยู่นะ แล้วก็เป็น10หน่วยด้วย ร้อยมีนะเลข7เป็นเบิ้ลนะ แต่เราจารย์จะให้เป็น10หน่วยเห็นไหมคะ7ตัวนี้งั้นงวดที่3เนี่ยติด10หน่วย โอเค ต่อไปงวดที่4สูตรก็ไม่ยากนะคะ FC สูตรเนี้ยไม่ยากอาจารย์บอกไว้ก่อนไม่ค่อยยากเท่าไหร่4นะ8 8แล้วเราบวก2นะ8 0 2 4 6ออกมาที่700อันนี้เราได้เลข0 10หน่วย0ตัวนี้นะ10หรือว่าหน่วย เหตุที่วางสูตรนี้เพราะว่าเราทำคำนวณหลักหน่วยมาได้เรียบร้อยแล้วเราได้มาถึง2ตัวด้วยกันเดี๋ยวเราก็จะจับได้เลยนะคะ ก็มี0นะ10หน่วยเห็นไหมคะจะอยู่ที่10หน่วย ต่อมา งวดที่5งวดที่5นะ แนวทางของเลขคี่นะคะเลข5 7 9 1แล้วก็3ออก3 7 7เนาะเลข3หลักร้อย7กับ7นี่อยู่ที่10หน่วยโอเคนี้ก็ได้10หน่วยใส่ไว้ก่อน10หน่วย นี่3นะ ต่อไปงวดที่6งวดที่6เลขคี่นะคะขึ้นที่เลข1เลย1 3 5 7 9ออก8 9 4 8 9 4ในแนวทางของเลขคี่นะเลข9อยู่ในแนวทางของหลัก10 คิดก่อนเนาะเดี๋ยวใส่สีผิดแล้วยุ่งเลย แต่มันก็พอลบได้อยู่แล้ว ต่อมางวดที่7งวดที่7เลขล็อกเดียวกันอาจารย์ลอกเลยนะ1 3 5 7 9ออกมาที่5 6 3 5 6แล้วก็3ขอเป็นสีส้มก่อนเลข3แสดงว่าเราได้หน่วยนะ ใช่ไหม ต่อไปร้อยนี่ก็คือแถมมาใส่ให้เฉยๆโอเคนะ ต่อไปงวดที่8งวดที่8เลขคี่นะคะ7 9 1 3แล้วก็5ออก6 8 7 6 8 7เลขคู่2ตัวนี้แล้วก็เป็นเลข7คือแนวทางของเลขคี่เลข7นะ แนวทางของหลักหน่วย เห็นไหมยังอยู่ที่10หน่วยนะตามคำสั่งสูตรที่ อาจารย์กำหนดไว้นะกำลังหา10หน่วย10หน่วย10ก็ได้หน่วยก็ได้นะ ต่อไปงวดที่9เลข5นะเลขคี่นะคะ5 7 9 1 3ออก2 2 7เนี่ยคู่2ตัวแต่ว่าตรงนี้เลข7นะเลขคี่ หน่วย เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ครบตัดออกให้นะ เดี๋ยววางให้วันพรุ่งนี้แล้วก็สูตรเด่นต่างๆที่สำคัญเดี๋ยว มันต้องสลับเนาะสลับไปสลับมายังไงก็อยู่ในเล่มของวันที่16กรกฎาคมอยู่แล้วนะ เลข7นะ สำหรับคนที่สนใจเรียนนะคะในช่อง Me De Channel อาจารย์ยินดีต้อนรับเลยนะคะเรียนด้วยตัวเองแล้วก็หาตัวเลขด้วยตัวเองจับเองเรียนเองนะถูกเอง ถูกผิดด้วยตัวเองเลยนะคะไม่ต้องโทษใครทั้งสิ้นนะ10งวดที่10นะเลขคู่นะขึ้นที่เลข2 4 6 8แล้วก็0ออก3 8 8เลข8เลยเนาะเนี่ย10หน่วย นะคะ ใส่สีก็นะเลข8 10หรือหน่วยก็ตาม ต่อมานะงวดนี้งวดที่11 11แนวทางของเลขคู่ขึ้นที่เลข4 6 8 0และ2 3 0 9ใช่ไหม0อยู่ตรงนี้พอดีตรงกลางที่10อาจารย์บอกนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะค่อยๆใช้สติในการจับให้เลยนะคะ เดี๋ยวลองดูจับได้นะฮะไม่ยากแล้วจับ3ตัวก็ยังได้อยู่เลยนะ ต่อมานะ10 12ถูกหรือเปล่านี่อาจารย์ไม่ทราบนะ เลขคู่นะ8 8แล้วก็0 2 4 6 3 5 2เลขคู่นะมีตัวเดียวอยู่ฝั่งทางหลักหน่วยนี่เห็นไหม หน่วย คือสีส้มนะ โอ้หลายงวดแล้วเนาะที่ไม่แถมหลักร้อยนะนี่หลายงวดมาแล้ว1 2 3 4 5งวดติดเลยไม่มีหลักร้อยเลยนะคะตอนแรกก็มีปะปลายปะปลายมาหายไปเลยเนาะอันนี้13ทำต่อ13นะในทางของเลขคู่ขึ้นที่เลข2 4 6 8แล้วก็0ออก3 9 2เนี่ยยังเข้านะคะท่านผู้ชมหน่วยเห็นไหม นี่แหละ คลิปนี้สั้นๆแล้วก็ง่ายๆด้วยนะคะปิดท้ายให้สำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตามอาจารย์มาโดยตลอดแล้วก็ FC ใหม่ๆค่ะหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ๆเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยขออำนวยอวยพรให้ท่านโชคดีงวดนี้เลยนะคะต่อไปงวดที่14นะอันนี้ของงวดที่แล้ว2 4 6นี่นะ มาได้ที่เลข0เลยนะคะ0 2 4 6 8โหปิดท้ายด้วยสวยงามมากเลยเข้า3ตัวนะคะ0 2 4 6นะ2 4 6เลยนะแต่ว่าเลข2นี่เราไม่เน้นนะ จากหายไปหลายงวดเลยนะหลักร้อยกลับมานะคะเลข2แต่ไม่ต้องไปสนใจนะขอให้มันติด10หน่วยแล้วกัน แล้วก็4 6นี่ค่ะได้2ตัวเลย งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งไปที่4นะคะอยู่100ก็ได้10ก็ได้แล้วก็6นะคะในแนวทางของหลักหน่วย ถ้าจับ ให้แบบจัดๆเลยนะบอกไปตรงๆเลยแบบนี้ก็น่าจะเสี่ยงโชคยากเนาะบอกเมื่อคนไหนสนใจก็รับไปนะคะคนไหนไม่สนใจก็ลืมเลยนะคะ อันนี้10หน่วยนะ นี่ค่ะ คำสั่งสูตรอาจารย์บอกแล้วนะว่าสูตรเด่น10หน่วยบนนะคะในเน้นแบบคู่คี่นะคะคู่คี่ นี่คำนวณต่อเลย งวดนี้งวดที่15นะของวันที่16กรกฎาคม2568ตามเลยนะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้นะ15งวด15งวดรวดแบบไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดจาก10หน่วยนะหลักร้อยบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ คำนวณมาได้แนวทางของเลขคี่นะคะ7 9 1 3และ5นี่แหละ รอผลเลย รอผลนะ จะมีนะคะ10หน่วยเราได้แนวทางของเลขคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจารย์ขอเขียน ขอให้มันเป็นหลัก10แล้วกัน ใช่ไหมหลัก10เลย รอ Me De Channel ถ้ามาขอให้เป็นหลัก10นะจะเป็นตัวไหนนั้นไม่ต้องสนใจนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเรามีแต้มคอยตัดอยู่แล้ว อาจารย์จับเลยเนาะ อันนี้คือ เขาเรียกอะไรคะ10หน่วยใช่ไหม10หน่วยเขียนไว้ก่อน10หน่วย 10หรือหน่วย ก็ได้ที่7 9 1 3แล้วก็5เอาหมดเลยก็ได้นะ เอาหมดทุกตัวเลยก็ได้ แต่อาจารย์เนี่ยจะชอบส่วนตัวอยู่2ตัวนี้คือเลข3กับเลข5ส่วนเลข7เลข9แล้วก็ เลข1นี่ละไว้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ยังไงก็จะใส่สีเหลืองให้ ถ้ามี2ตัวนี้ แล้วแต้มได้จะใส่สีส้มเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะ ตัวนี้ สีเหลือง เห็นไหม หายไปวูบเลย3ตัว เดี๋ยวจะบอกว่ามาจากตรงไหนนะคะเรียนไว้ก่อนแล้วกัน เรียนไว้นะตามนี้ แล้วส่วนหน่วยบน ทีนี้เราได้อันนี้คือ10กับหน่วยใช่ไหมทีนี้หน่วยบนเนี่ย มันโชคดีตรงที่ว่า มันเป็นแนวทางของเลขคู่ใช่ไหม หน่วยบนมันจะได้เป็นเลข6 2กับ8เด่น2รอง8 2ตัวนี้แหละ เด่น2รอง8อาจจะเป็นทั้ง2ตัวนี้อันนี้จับเลยเนาะ จับ เอาเลข2ก่อนก็จะมี7 2 9 2 1 2 3 2 5 2นี่แหละนะ5 2ตามนี้7 2 7 2 9 2 1 2 3 2แล้วก็5 2ต่อไป7 7 8 9 8 1 8อะไรอีกอะ3 8แล้วก็5 8ลอกตรงนี้มาเลยเราก็เปลี่ยนแค่2กับ8แค่นี้นะ นี่เราดูแต้ม งวดนี้นะคะงวดที่แล้วจะเป็น8 9 0 1 2 3 4เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นิดนึงของเก่า ขอปากกาสีเขียวแล้วกัน แต้ม อย่างนี้นะ แต้มรวม2ตัวนะ บน อาจารย์น่าจะเขียนให้มันตรงนี้ไปเลยนะเดี๋ยวเราเขียนให้แล้วกัน8 9 0 1 2 3 4เขียนอย่างนี้แหละ เขียนโดยปากกาสีน้ำเงินเห็นนะ8 9 0 1 2 3แป๊บนึงนะแทบไม่พอ อ่ะรู้กันแล้วกัน4กับ6เนี่ยออกแต้ม0นะเห็นไหมเข้าไหม ใส่สีไว้ก่อน4 6เป็น0นี่แหละ ระยะตรงนี้นะ47งวดแล้วนะ จำนวนงวดนะ47งวดนี้จะเป็นงวดที่48ของแต้ม มันเข้าดีนะแต่ว่ามันจำนวนหลายตัวหน่อยก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวเลขเราไม่ได้สนใจตัวแต้มเราสนใจว่าเราบวกกันแล้วมันได้แถวนี้ไหมแค่นั้น งวดนี้5 6 7 8 9 0 1ถ้ามีเวลาอาจารย์จะทำคลิปให้เลย1คลิป5แต่แต้มรวม3ตัวบนก็ยังเข้าอยู่นะ เดี๋ยวทำให้ดีกว่าเนาะ5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1โอเคเห็นอยู่นะ นี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวได้ถ้าได้ตรงนี้แล้วก็ โอเคนะ อาจารย์ก็ดูตรงนี้นะ4กับ6บวกกันเป็น10นี่แล้วอันนี้ก็อะไรอะไรบวกกันจะได้ตรงนี้อันนี้เราได้หลักหน่วยแล้วอันนี้มันชอบมาที่10หน่วยใช่ไหมถึงมีหลักร้อยด้วยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจเอา10หน่วยก่อนให้มันรอดก่อนนะคะแล้วหลักหน่วยเราได้2กับ8แล้วก็จับเลย7 2 9 2 1 2 3 2 5 2 7 8 9 8 1 8 3 8แล้วก็5 8ไม่ขอทำวงกลมนะขอทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกัน เดี๋ยวดูเวลานิดนึงโอ้พออยู่ยังพออยู่เยอะ พออยู่พออยู่ อย่าลืมนะอันไหนสวยๆจะใส่สีส้มให้ อันไหน ไม่ได้แต้มตัดทิ้งไป อันไหนได้อันไหนสวยๆสำรองก็ ใส่อะไรล่ะสีเหลืองๆแล้วกัน9เนาะมีนะแต้ม9แต้ม9 7 2แต้ม9เนี่ยนะอาจารย์คิดว่า7 2แต้ม9เนี่ยมันต้องเป็นสีเหลืองถึงได้แต้มนะ แต่ว่ามันติดเลข7อาจารย์ก็จะไม่ค่อยชอบอะไรอ่ะสีเหลือง ต่อไป92นะเป็น11นะได้แต้มนะ ถ้าไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะ อันนี้ได้อยู่นะสีเหลืองนะ อ้าว12แต้ม3ไม่มีนะคะไม่มีแต้ม3เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ตรงนี้นะความหมายคือตรงนี้แต้ม เดี๋ยวลดหน้าจอก็เห็นทั้งหมดแหละ อ้าว3นะ12แต้ม3ตัดเลยนะ32แต้ม5มีอยู่นะ32แต้ม5อยู่สีส้มนะเอาใส่ให้ก่อน32แต้ม5แล้วก็52นะ แต้ม7มีอยู่นะ52แต้ม7อยู่สีส้มนะใส่สีส้มแต้มก็มีแล้วก็ตรงตัวเด่นนี้ได้อยู่ ต่อมานะ78สีเหลืองตัวนี้นะ78 78เป็น15สีเหลืองนะ อ้าวยังตีไม่หมดเลย ยิ่งรีบนะปากกาตกอีก เนี่ย7 8มีเลข7ตัวนี้นะเหลือง15ได้แต้มอยู่นะ แล้วก็98เป็น17นะ มีเลข9อยู่เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็18แต้ม9เป็นสีเหลืองนะติดเลข1ตัวนี้ โอเค38เป็น11นะ ติดเลข3ตัวนี้เนาะ38เป็นสีส้มนะ ได้แต้มนะ58เป็น58เป็น13แต้มไม่มีนะ3 1 9 7 5 9 1 3 5 7โอเค ตามนี้ ได้แบบนี้แล้วนะ มีสวยอยู่ทั้งหมด3ชุด เดี๋ยวอาจารย์วาง3ตัวให้เลย3ตัวนะ ทำไงล่ะ เข็มทัดใช่ไหม มีทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนนะ3 2 5 2 1 8แต้ม9ติด1ตัวมายากเนาะ เหลืออยู่แค่3ชุดนะ3ชุดทำไงอะแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่แหละ จับให้ก่อนเลยนะคร่าวๆนะคะ FC มันจะมีบางสูตรนะอาจารย์ยังไม่ได้สอนนะเดี๋ยวดูก่อนเขียนให้เลย6อะไรล่ะ7ใช่ไหม6อันนี้มันปักหลักให้แล้วเนาะ6 3 2ตัวแรกเลย ต่อไป6 5 2เดี๋ยวถ้าเราทำมาเราเจอเลขพวกนี้จะชอบเลยนะคะถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน6 3 8แค่นี้มีอยู่3ชุดนะ นี่ไม่มีนะคะได้3ชุด3ชุดถ้าเป็นแต้มรวม3ตัวบน อันนี้อะไรเนี่ย9เป็น11ใช่ไหม9เป็น10 11แต้ม1นะ อันนี้เป็น10 11กับ1ก็เป็นแต้ม3 อันนี้9เป็น17นะแต้ม7โอเค สวยๆนะ2ชุด6 5 2แต้มรวม3ตัวบนได้เดี๋ยวอาจารย์วางให้ตั้งหากเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีสูตรของตัวเองแล้วอยากจะอาศัยแต้มอาจารย์ไปชนกับแต้มของตัวเองแล้วจับเองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวบันทึกไว้ก่อนนะจะบอกแต้มรวม3ตัวบนนะมีอยู่ทั้งหมด6ตัว รวมกันแล้วได้เลขเหล่านี้ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะติดไว้นะมีแต้มรวมนะ3ตัวบน ติดไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวถ้าไม่โน้ตแล้วจะลืมไม่ได้บอกนะ แล้วตัวนี้ อ่อนหน่อยแล้วกันตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้สวย6 3 8แล้วตัวนี้ น้อยหน่อยนะคะก็เน้นที่2ตัวนี้ เน้นที่ตัวนี้แหละ กับตัวนี้ นี่โอเคตามนี้เลยอันนี้อาจารย์ก็จับให้นะแต้ม2ตัวมันได้อยู่แล้วนะเราเขาคัดลอกมาจากตรงนี้ เมื่อเอามารวมกับตัวเลขที่อาจารย์จะวางให้นะคะตัวนี้ ตัวเลข6นี่ก็อาจจะรวมแล้วมันแต้มตัวนี้มันไม่ได้นะคะ แต้มมันมีมาไม่ถึงตัวนี้นะมันมีแค่2สูตรนี้ก็ยังดีนะคะยังได้แต้มถ้าไม่ได้แต้มเลยยุ่งเลยนะคะ ตามนี้แหละเดี๋ยวลดหน้าจอนะคะสำหรับ FC ของทางช่องเนาะ ดูไว้ก่อนนะคะแคปไว้แล้วก็จดไว้ เดี๋ยวแต่ละสูตรอาจารย์จะค่อยๆลงให้แล้วก็บอกที่มาที่ไป เดี๋ยวจะมีแนวทางของครบ3ตัวบน แล้วก็แนวทางของตัวที่ไม่เดินบนอยู่2ตัวนะคะระยะกำลังเดินดีแหละว่าง่ายง่ายยังไม่ยาวมากจนเกินไปไม่ต้องเสียว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะ ก็เชื่อมั่นไปเลยนะคะ ปักไปเลยว่า จะไม่ใช้ตัวนั้นในการเสี่ยงโชคเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้นะคือแนวทางของตัวไม่มาใน3ตัว ครบ3ตัวบนนะตัดจากตัวเด่นนะคะก็เลยจะเหลือตัวไม่มาอยู่2ตัวคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ